สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ Review Style Ball ในคลิปนี้จะเป็นการรวมร่างกายเป็น SRX นะครับโดยวิธีการเปลี่ยนเป็นส่วนประกอบของ SRX ผมจะขออนุญาตทำให้ดูข้างเดียวกรณีที่ต้องทำซ้ำกับอีกข้างแล้วก็ถ้าใครต้องการดูรายละเอียดแต่ละกล่องผมก็ได้ทำคลิปแยกไว้ใน playlist Super Robot Wars เรียบร้อยแล้วครับและถ้าใครต้องการดูรูปภาพนิ่งสามารถเลือกดูได้ที่ Facebook Page Review Style Ball นะครับเราจะเริ่มจากการนำส่วนปีกที่อยู่ตรงด้านหลังทั้งสองข้างของตัว R1 แกะแยกออกจากเกราะหัวไหล่ก่อนครับเราก็นำส่วนแขนแกะแยกออกมาได้เลยครับแล้วก็แกะด้านในข้อมือออกมาเพื่อนำส่วนมือเก็บเข้าไปด้านในข้อมือได้เลยนะครับหมุนส่วนต้นแขนออกมาทางด้านนอกพร้อมกับงอข้อศอกส่วนนี้ขึ้นมาทางด้านบนได้เลยครับเราก็นำส่วนปีกข้างขวามาติดเข้ากับเกราะหัวไหล่ข้างซ้ายได้เลยนะครับเพียงแค่นี้ก็จะกลายเป็นด้านหลังของ SRX แล้วครับเราก็นำเกราะที่อยู่ตรงด้านหลังแกะแยกออกมาครับเราก็หมุนส่วนเกราะโปรงด้านหลังขึ้นมาทางด้านบนเพื่อนำชิ้นส่วนที่ติดกับด้านในเกราะกระโปรงด้านหลังส่วนนี้แกะออกมานะครับแล้วก็หมุนแกนข้อต่อของเกราะกระโปรงด้านหลังขึ้นมาทางด้านบนครับแล้วก็หมุนส่วนฝ่าเท้าทั้งสองข้างลงมาทางด้านล่างพร้อมกับเกาะด้านหน้าฝ่าเท้าทั้งสองข้างด้วยนะครับแล้วก็หมุนส่วนขาขึ้นมาทางด้านหลังเหมือนกันทั้งสองข้างได้เลยครับแล้วก็หมุนส่วนเกาะด้านหน้าของที่เก็บ G-Revolver ทั้งสองข้างขึ้นมาทางด้านบนตามด้วยเกาะกระโปรงด้านหน้าเราจะหมุนขึ้นมาทางด้านบนเพียงแค่นี้จะเป็นด้านในหน้าอกของ SRX เรียบร้อยครับสำหรับส่วนโล่ของ R1 เราจะเริ่มจากการนำส่วนด้านล่างแกะแยกออกมาแล้วตามด้วยส่วนด้านข้างทั้งสองข้างเราก็ต้องแกะแยกออกมานะครับแล้วก็นำส่วนด้านในส่วนนี้แกะแยกออกมาเช่นกันครับแล้วก็นำชิ้นส่วนที่ตรงด้านนอกสุดมาติดเข้ากับรูสี่เหลี่ยมที่อยู่ตรงแกนกลางทั้งสองข้างได้เลยนะครับแล้วก็หมุนชิ้นส่วนสีขาวที่อยู่ตรงข้างใต้ส่วนนี้ออกมาทางด้านนอกเพียงแค่นี้ก็จะเป็นส่วนหัวของ SRX แล้วครับสำหรับ R2 เราจะเริ่มจากการนำส่วนแขนแกะแยกออกมาครับเราก็นำส่วนด้านในข้อมือค่อยๆ แกะออกมาทางด้านนอกได้เลยนะครับโดยสำหรับตรงส่วนนี้จะค่อนข้างแน่นหน่อยนึงครับแล้วหลังจากนั้นเราจะทำการนำส่วนมือเก็บกลับไปที่เดิมได้เลยนะครับและหันชิ้นส่วนสีเหลืองออกมาทางด้านนอกแล้วก็ดันข้อศอกเก็บเข้าไปด้านในต้นแขนหมุนแกนสี่เหลี่ยมที่อยู่ตรงด้านหลังโล่ส่วนแขนส่วนนี้ออกมาทางด้านนอกแล้วก็แกะออกมาจากส่วนข้อมือนะครับแล้วหลังจากนั้นเราจะใช้แกนสี่เหลี่ยมที่เราเพิ่งหมุนออกมาเมื่อกี้นี้มาติดเข้ากับร่องสี่เหลี่ยมที่อยู่ตรงด้านหลังต้นแขนเพียงแค่นี้จะเป็นเกราะส่วนเอวด้านข้างแล้วครับแล้วก็นำเกราะส่วนเอวแยกออกมาครับแล้วก็ตามด้วยการนำส่วนขาแยกออกมาจากส่วนวางขาครับแล้วก็นำเกราะด้านนอกข้อเท้าแกะแยกออกมานะครับตามด้วยการนำส่วนเท้าแยกออกมาเป็น2ส่วนแล้วจะนำแกนข้อต่อตรงข้อเท้าส่วนนี้แกะออกมาครับแล้วก็ใช้แกนหมุนทั้งหมด2ตำแหน่งหมุนแกนข้อต่อส่วนนี้เก็บเข้าไปด้านในเกราะได้เลยนะครับเพียงแค่นี้ก็จะกลายเป็นส่วนบ่าแล้วครับสำหรับส่วนขาเราจะเริ่มจากการดึงหัวเข่าลงมาทางด้านล่างแล้วก็หมุนเกราะส่วนขาลงมาทางด้านล่างแบบนี้นะครับแล้วตามด้วยการนำแกนข้อต่อที่เราเก็บไว้ด้านในต้นขาออกมาทางด้านนอกเพียงแค่นี้จะเป็นเกราะหน้าอกของ SRX แล้วครับสำหรับตัว R2 เราจะเริ่มจากการนำแกนข้อต่อส่วนวางขา ทั้งสองข้างที่เป็น die-cast นะครับหมุนเก็บเข้ามาด้านในตรงกลางเอวได้เลยครับเราก็นำชิ้นส่วนที่เราเก็บไว้ทางด้านหลังเอวส่วนนี้แกะแยกออกมานะครับพร้อมกับหมุนชิ้นส่วนที่อยู่ตรงด้านในด้านหลังหน้าท้องที่ติดกับโครงด้านในส่วนนี้หมุนออกมาติดกับเกราะด้านนอกแบบนี้ครับเราก็เปิดเกราะหน้าอกทั้งสองข้างออกมาเพื่อนำส่วนหัวเก็บเข้ามาทางด้านในหน้าอกนะครับแล้วก็หมุนชิ้นส่วนที่อยู่ตรงด้านหลังส่วนนี้ออกมาทางด้านนอกครับเราก็หมุนส่วนเอวที่เป็น die-cast เก็บลงมาทางด้านในลำตัวเพียงแค่นี้ก็จะกลายเป็นส่วนหน้าท้องของ SRX แล้วครับสำหรับไฮโซ launcher เราจะเริ่มจากการหมุนแกนข้อต่อที่เป็น die-cast ส่วนนี้มาทางด้านหลังได้เลยนะครับแล้วก็ตามด้วยการหมุนส่วนพานท้ายส่วนนี้ลงมาปิดแกนข้อต่อที่เป็น die-cast แล้วก็นำชิ้นส่วนที่ติดกับแกนสี่เหลี่ยมส่วนนี้ออกมาทางด้านนอกครับแล้วเราก็จะใช้ชิ้นส่วนที่เราแกะออกมาเมื่อกี้นี้มาติดเข้ากับด้านในโล่ส่วนเกาะหัวไหล่ได้เลยนะครับและหลังจากนั้นเราจะนำมาติดเข้ากับส่วนด้านหลังของพานท้ายครับเราก็หมุนส่วนกระบอกปืนออกมาทางด้านข้างได้เลยนะครับแล้วก็นำชิ้นส่วนสีน้ำเงินส่วนนี้แกะแยกออกมาแล้วก็ตามด้วยปากกระบอกปืนเราก็ต้องแกะแยกออกมาครับแล้วก็นำชิ้นส่วนสีขาวแกะแยกออกมาจากด้านบนปากกระบอกปืนแล้วก็ใช้แกนสี่เหลี่ยมติดเข้ากับรูสี่เหลี่ยมที่อยู่ตรงด้านหลังฝ่ามือได้เลยนะครับโดยที่เราจะต้องใช้แกนสี่เหลี่ยมของชิ้นส่วนสีขาวติดเหมือนกันทั้งสองข้างครับเราก็จะใช้แกนสี่เหลี่ยมที่อยู่ตรงด้านบนปากกระบอกปืนมาติดเข้ากับรูสี่เหลี่ยมตรงด้านในชิ้นส่วนสีขาวได้เลยนะครับก็ตามด้วยการนำชิ้นส่วนสีน้ำเงินส่วนนี้มาติดกับที่เดิมครับเราก็ใช้แกนสี่เหลี่ยมใส่เข้ามาด้านในรูสี่เหลี่ยมที่อยู่ตรงกลางฝ่าเท้าได้เลยนะครับเราก็หมุนส่วนมือมาทางด้านหน้าเพียงแค่นี้จะแปลงเป็นส่วนแขนเรียบร้อยครับสำหรับตัว RT เราจะเริ่มจากการนำส่วนมือทั้งสองข้างแกะแยกออกมานะครับแล้วก็ตามด้วยเกราะที่อยู่ตรงด้านหลังต้นขาทั้งสองข้างเราก็ต้องแกะออกมาครับต่อมาเราจะทำการนำส่วนต้นขาทั้งสองข้างแกะแยกออกมาจากส่วนวางขาครับเราก็หมุนส่วนที่เราจะต้องนำมาติดตั้งกับ stride shield ส่วนนี้มาทางด้านหลังพร้อมกับนำส่วนด้านหลังแกะแยกออกมาครับเราก็หมุนส่วนด้านหลังเอวส่วนนี้ลงมาทางด้านล่างได้เลยครับสำหรับส่วนที่มีแกนข้อต่อ die-cast นะครับเราจะเริ่มจากการหมุนส่วนด้านข้างทั้งสองข้างลงมาทางด้านล่างโดยสำหรับแกนข้อต่อตรงส่วนนี้จะค่อนข้างแน่นในระดับหนึ่งเลยนะครับแล้วก็ตามด้วยชิ้นส่วนที่อยู่ตรงด้านข้างทั้งสองข้างที่มีแกนสี่เหลี่ยมตรงด้านบนส่วนนี้เราก็ต้องแกะแยกออกมาครับเราก็หมุนชิ้นส่วนที่เป็น die-cast ที่อยู่ตรงด้านหลังส่วนนี้หมุนลงมาทางด้านล่างครับเราก็จะใช้รูสี่เหลี่ยมที่อยู่ตรงด้านล่างส่วนนี้มาติดเข้าแกนสี่เหลี่ยมที่อยู่ตรงด้านหลังเอวได้เลยครับเราก็จะหมุนช่วงลำตัวมาติดเข้าแกนสี่เหลี่ยมทั้งหมด3ตำแหน่งที่อยู่โครงในครับเราก็หมุนส่วนหัวลงมาทางด้านล่างพร้อมกับหมุนส่วนเข่าด้านข้างหัวทั้งสองข้างขึ้นมาทางด้านบนครับแล้วเราก็จะนำส่วนหัวใส่เข้ามาด้านหลังโครงในได้เลยนะครับโดยสำหรับขั้นตอนนี้เราจะต้องระวังเข่าด้านข้างหัวทั้งสองข้างด้วยนะครับและหลังจากนั้นเราจะใช้แกนสี่เหลี่ยมที่อยู่ตรงด้านหลังของโครงในมาติดเข้ากับรูสี่เหลี่ยมทั้งหมด3ตำแหน่งของด้านหลังครับเราก็นำส่วนแขนแกะแยกออกมาจากเกราะหัวไหล่ได้เลยนะครับเราก็ใช้รูวงกลมทั้งหมด2ตำแหน่งที่อยู่ตรงด้านหลังส่วนต้นแขนกับข้อศอกมาติดเข้าแกนวงกลมทั้งหมด2ตำแหน่งที่อยู่ตรงด้านข้างต้นขาครับ เราก็จะใช้รูสี่เหลี่ยมที่อยู่ตรงด้านหลังต้นขานะครับมาติดเข้ากับแกนสี่เหลี่ยมที่อยู่ตรงด้านหน้าต้นขาที่เป็นโครงด้านในแล้วก็งอส่วนหัวเข่ามาทางด้านหลัง เพื่อใช้แกนสี่เหลี่ยมที่อยู่ตรงด้านหลังโครงในส่วนนี้มาติดเข้ากับรูสี่เหลี่ยมที่อยู่ตรงส่วนขาได้เลยนะครับเราก็หมุนส่วนเท้าเก็บเข้ามาทางด้านในแบบนี้ครับแล้วก็นำส่วนเกาะด้านหลังต้นขาที่เราแกะแยกออกมามาติดเข้ากับรูสี่เหลี่ยมที่อยู่ตรงด้านในส่วนนี้ครับเราก็นำส่วนต้นขาที่เป็นชิ้นส่วนดัมมี่ใช้แกนสี่เหลี่ยมติดเข้ากับรูสี่เหลี่ยมตรงส่วนหัวเข่าครับสำหรับส่วน Body Power เราจะเริ่มจากการนำชิ้นส่วน die-cast ที่อยู่ตรงด้านบนส่วนนี้แกะแยกออกมานะครับแล้วก็ตามด้วยชิ้นส่วนที่อยู่ตรงด้านหน้าตรงด้านล่างส่วนนี้แกะแยกออกมาตามด้วยชิ้นส่วนที่ตรงกลางส่วนนี้ที่เป็น die-cast ก็ต้องแกะแยกออกมาแล้วก็แยก body ออกมาเป็น2ข้างครับเราก็หมุนชิ้นส่วนสีขาวเก็บเข้ามาทางด้านบนครับเราก็นำส่วนมือของ Power มาติดเข้ากับรูที่อยู่ตรงด้านในส่วนนี้ของ body ครับเราก็นำชิ้นส่วนที่เราแกะออกมาจากโครงในส่วนต้นขามาติดเข้ากับรูตรงนี้ครับเราก็หมุนส่วนด้านหน้าขึ้นมาทางด้านบนได้เลยนะครับก็ตามด้วยปลายแหลมที่อยู่ตรงด้านท้ายส่วนนี้เราจะหมุนออกมาทางด้านนอกครับสำหรับส่วนปีกเราจะหมุนแกนเข้าต่อที่เราหมุนออกมาทางด้านนอกเก็บกลับให้เป็นเหมือนเดิมนะครับแล้วก็หมุนส่วนปลายปีกขึ้นมาทางด้านหน้าครับเราก็จะนำส่วนปีกใส่เข้ามาทางด้านบนของ body ตามด้วยการใช้แกนวงกลมติดเข้ากับรูวงกลมตรงส่วนนี้แล้วก็นำทั้งสองส่วนกดเข้าหากันครับเราก็ใช้แกนสี่เหลี่ยมตรงชิ้นส่วนสีเทาเข้มส่วนนี้มาติดเข้ากับร่องสี่เหลี่ยมที่อยู่ตรงชิ้นส่วนสีขาวได้เลยนะครับทำเหมือนกันทั้งสองข้างเราก็นำ thruster แยกออกจากกันนะครับพร้อมกับการสังเกตชิ้นส่วนสีขาวที่มี3มุมตรงส่วนนี้จะหันไปทางด้านหน้าครับเราก็ใช้ชิ้นส่วนสี่เหลี่ยมสีขาวมาใส่กับรูสี่เหลี่ยมที่อยู่ตรงด้านล่างขาได้เลยครับเราก็ใช้แกนสี่เหลี่ยมที่อยู่ตรงด้านในกรอบกระโปรงด้านหน้าของตัว R1 มาติดเข้ากับรูสี่เหลี่ยมที่อยู่ตรงด้านในหน้าท้องแล้วก็ตามด้วยใช้รูสี่เหลี่ยมที่อยู่ตรงด้านล่างหว่างขาส่วนนี้ติดเข้าแกนสี่เหลี่ยมที่อยู่ตรงด้านหลังครับโดยสำหรับขั้นตอนนี้ผมจะขออนุญาตแยกส่วนขาออกมาก่อนครับเราก็ใช้แกนสี่เหลี่ยมทั้งหมด3ตำแหน่งที่อยู่ตรงด้านในเกราะส่วนเอวของตัว R2 Powered มาติดเข้ากับรูสี่เหลี่ยมทั้งหมด3ตำแหน่งด้านหลังครับแล้วเราก็จะใช้ชิ้นส่วนในการรวมร่างกายเป็น SRX ที่อยู่ในกล่องของ R2 Powered มาใส่เข้าบริเวณตรงเกาะกระโปรงด้านหน้าของตัว R1 ครับเราก็หมุนชิ้นส่วนที่อยู่ตรงด้านในหน้าท้องส่วนนี้เข้ามาทางด้านในแล้วก็ตามด้วยการนำชิ้นส่วนที่เราแกะออกมาจากด้านหลังเอวของ R2 Powered มาใส่กับช่องว่างตรงส่วนนี้ของหน้าท้องครับเราก็หมุนส่วนข้อต่อของเกาะกระโปรงด้านหลังของตัว R1 เพื่อใช้แกนสี่เหลี่ยมติดเข้ากับรูสี่เหลี่ยมของชิ้นส่วนสีน้ำเงินแล้วก็หมุนเกาะกระโปรงด้านหลังขึ้นมาทางด้านบนครับสำหรับหน้าอกข้างซ้ายเราจะเริ่มจากการนำชิ้นส่วนสีเหลืองแกะออกมาครับเราก็จะใช้แกนสี่เหลี่ยมที่อยู่ตรงด้านในชิ้นส่วนสีเหลืองที่เราแกะออกมาเมื่อกี้นี้มาติดเข้ากับด้านข้างลำตัวของ R1 ครับเราก็จะใช้แกนวงกลมทั้งหมด2ตำแหน่งแล้วรูสี่เหลี่ยมอีก1ตำแหน่งมาติดเข้ากับด้านข้างลำตัวของ R1 ได้เลยครับแล้วเราก็จะใช้ชิ้นส่วนที่อยู่ตรงด้านบน Body Power ที่เป็นส่วน Die-cast นะครับใช้แกนสี่เหลี่ยมทั้งหมด2ตำแหน่งมาติดเข้ากับรูสี่เหลี่ยมที่อยู่ตรงชิ้นส่วนสีเทาเข้มให้เป็นแบบนี้ครับเราก็หมุนส่วนเกาะหน้าอกที่อยู่ตรงด้านข้างทั้งสองข้างเข้าหากันนะครับโดยที่หน้าอกข้างขวาก็จะมีแกนสี่เหลี่ยมติดเข้ากับรูสี่เหลี่ยมที่อยู่ตรงหน้าอกข้างซ้ายนะครับแล้วหลังจากนั้นเราจะค่อยๆดันเกาะหน้าอกที่อยู่ตรงด้านนอกเข้ามาทางด้านในให้เป็นแบบนี้ครับ ต่อมาเราจะใช้ชิ้นส่วนที่เป็น die-cast ของด้านบน Body Power ใช้แกนสี่เหลี่ยมติดเข้ากับรูสี่เหลี่ยมทั้งหมด 2 ตำแหน่งตรงด้านบนครับแล้วเราก็จะนำส่วนเกราะด้านหลังของตัว R1 มาติดเข้ากับร่องสี่เหลี่ยมตรงตำแหน่งเดิมได้เลยนะครับแล้วก็หมุนส่วนเกาะกระโปรงด้านหลังขึ้นมาทางด้านบนครับแล้วเราก็จะนำชิ้นส่วนที่เคยอยู่ด้านในเกาะกระโปรงด้านหลังของตัว R1 มาติดเข้ากับตำแหน่งเดิมได้เลยนะครับแล้วก็นำแกนสี่เหลี่ยมที่เราเก็บไว้ทางด้านในขาส่วนนี้หมุนออกมาทางด้านนอกนะครับแล้วก็หมุนส่วนหัวเข่าขึ้นมาติดกับร่องสี่เหลี่ยมตรงด้านหลังชิ้นส่วนนี้ได้เลยครับแล้วก็นำส่วนบาร์มาติดเข้ากับส่วนด้านหลังของ SRX ได้เลยครับแล้วก็นำส่วนบาร์มาติดเข้าแกนวงกลมที่อยู่ตรงด้านข้างส่วนนี้ครับแล้วก็ใช้แกนด้านบนส่วนเอวมาติดเข้ากับรูด้านล่างหน้าท้องให้เป็นแบบนี้ครับต่อมาเราจะใช้ชิ้นส่วนที่มาจากกล่อง R2Powered ครับโดยจะนำมาติดเข้ากับรูที่อยู่ตรงด้านข้างหน้าท้องได้เลยครับที่จะคอยทำหน้าที่เหมือนตัวยึดระหว่างส่วนหน้าท้องกับส่วนเอวครับสำหรับเกราะส่วนเอวด้านข้างตรงนี้นะครับเราจะใช้แกนสี่เหลี่ยมของชิ้นส่วนสีแดงมาติดเข้ากับด้านบนที่เคยเป็นเกราะหัวไหล่ของตัว RT นะครับและหลังจากนั้นสำหรับส่วนที่ติดกับ side shield ส่วนนี้ก็จะมีรูสี่เหลี่ยมเราจะหมุนขึ้นมาติดกับแกนสี่เหลี่ยมที่เป็นสีเหลืองครับส่วนอีกข้างเราก็ต้องใช้แกนสี่เหลี่ยมของชิ้นส่วนสีแดงของเกราะส่วนเอวมาติดเข้ากับรูที่อยู่ตรงด้านบนเกราะหัวไหล่ของตัว RT ได้เลยนะครับและหลังจากนั้นเราจะหมุนส่วนที่ติด side shield ส่วนนี้มาติดเข้าแกนสี่เหลี่ยมสีเหลืองได้เลยครับเราก็นำส่วนต้นขามาติดเข้ากับรูสี่เหลี่ยมที่อยู่ตรงด้านบนส่วนหัวเข่าได้เลยครับโดยจะเป็นการใช้แกนสี่เหลี่ยมที่อยู่ตรงด้านหน้าต้นขากับด้านหลังต้นขาเสียบลงมาตรงๆได้เลยครับเราก็จะมีวิธีการนำส่วนต้นขาแกะออกมาโดยที่เราจะต้องกดชิ้นส่วนสีเทาเข้มที่อยู่ตรงด้านหลังหัวเข่าส่วนนี้แล้วค่อยๆแกะส่วนต้นขาแยกออกมาได้เลยครับสำหรับส่วนแขนก็จะเป็นการใช้แกนสี่เหลี่ยมมาติดเข้ากับรูสี่เหลี่ยมที่อยู่ตรงด้านข้างหน้าอกครับส่วนอีกข้างหนึ่งเราก็จะใช้แกนสี่เหลี่ยมติดเข้ากับรูสี่เหลี่ยมที่อยู่ตรงด้านข้างหน้าอกครับเราก็ดึงส่วนหัวขึ้นมาทางด้านบนนะครับพร้อมกับหมุนส่วนเข่าด้านข้างหัวทั้งสองข้างไปทางด้านหลังครับเราก็นำส่วนหัวของ SRX มาสวมทับเข้ากับส่วนหัวของ R1 ได้เลยนะครับเพียงแค่นี้ก็จะรวมร่างกายเป็น SRX เรียบร้อยครับสำหรับจุดขยับเริ่มตั้งแต่ตรงส่วนหัวตรงนี้เราจะหมุนมาทางด้านซ้ายกับหมุนมาทางด้านขวาได้นะครับแล้วก็มีมุมเงยกับมุมก้มได้ครับสำหรับส่วนแขนเราจะต้องจับเกราะหัวไหล่เพื่อทำการหมุนขึ้นมาทางด้านบนได้แบบนี้นะครับแล้วก็หมุนลงมาทางด้านล่างโดยสำหรับตรงส่วนนี้จะเป็นแกนข้อต่อที่เป็นแกนหมุนที่มีจังหวะด้วยครับแล้วก็มีแกนสี่เหลี่ยมที่เรานำมาติดเข้ากับเกราะหน้าอกด้านข้างส่วนนี้นะครับก็ยังเป็นแกนหมุนขึ้นกับหมุนลงแบบจังหวะเดียวครับส่วนหัวไหล่กางขึ้นมาทางด้านข้างได้45องศานะครับแล้วก็มีส่วนต้นแขนที่หมุนได้ครบ360องศาด้วยครับส่วนข้อศอกส่วนนี้จะมีจุดขยับด้วยกัน1จุดจะทำให้งอได้ขึ้นมาสูงประมาณ90องศาครับส่วนข้อมือก็จะเป็นแกนหมุนได้ครบ360องศานะครับรวมถึงมีแกนหมุนขึ้นมาทางด้านบนกับหมุนลงมาทางด้านล่างได้นะครับแล้วก็หมุนเข้ามาทางด้านในกับหมุนออกมาทางด้านนอกได้ครับสำหรับนิ้วมือทั้ง5นิ้วระหว่างส่วนข้อต่อทั้งหมด2ตำแหน่งก็จะเป็นการใช้แกนหมุนมาทางด้านบนกับหมุนลงมาทางด้านล่างและส่วนที่เป็นโคนนิ้วก็ยังเป็นการใช้แกนข้อต่อที่เป็นบอลจอยครับส่วนหน้าท้องเราจะหมุนมาทางด้านซ้ายได้จังหวะเดียวแล้วก็หมุนมาทางด้านขวาได้จังหวะเดียวครับ สำหรับส่วนขาเราจะต้องจับส่วนต้นขาทางด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังเพื่อใช้ในการก้าวขึ้นมาทางด้านหน้าได้สูงประมาณนี้นะครับแล้วก็ก้าวมาทางด้านหลังได้น้อยกว่าการก้าวมาทางด้านหน้าด้วยครับเราก็ยังพอจะกางขึ้นมาทางด้านข้างได้นิดหน่อยด้วยนะครับเราก็มีส่วนต้นขาที่หมุนเข้ามาทางด้านในกับหมุนออกมาทางด้านนอกได้ครับส่วนหัวเข่าก็จะมีจุดขยับด้วยกัน1จุดจะทำให้เรางอขึ้นมาทางด้านหลังได้สูงประมาณนี้ครับส่วนข้อเท้าเราหมุนเข้ามาทางด้านในแล้วก็หมุนออกมาทางด้านนอกได้นะครับแล้วยังมีแกนหมุนลงมาทางด้านล่างแล้วก็หมุนขึ้นมาทางด้านบนและถ้าเราทำการหมุนส่วนเท้าที่อยู่ตรงด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังลงมาทางด้านล่างก็จะทำให้เราสามารถหมุนมาทางด้านในกับหมุนออกมาทางด้านนอกได้ต่างหากครับเราก็ยังมีส่วนดวงตากับส่วนมือทั้งสองข้างที่สามารถนำมาเล่นกับไฟ black light ได้ครับสำหรับอาวุธดาบ ZO Sword จะเป็นการลงสีเหลืองตรงกระบังดาบส่วนด้ามจับจะเป็นสี gunmetal มาพร้อมกับปลายด้ามจับที่มีสีขาวแล้วก็สีเหลืองกับขอบสีแดงโดยจะถูกแบ่งเป็นใบดาบที่เราสามารถเล่นกับไฟ black light ได้และอีกส่วนจะมีด้ามจับพร้อมกับใบดาบที่มีขนาดเล็กที่จะคู่กับ part ตอนที่ ZO Sword กำลังออกมาจากเกราะหน้าอกครับส่วนวิธีการติดตั้งก็เริ่มจากการนำชิ้นส่วนที่เป็น die-cast แกะออกมาจากเกราะหน้าอกตามด้วยชิ้นส่วนที่เคยติดหลังเอวของ R2 ก็ต้องแกะออกมาแล้วก็นำ part พร้อมด้ามจับติดเข้ากับรูสี่เหลี่ยมที่อยู่ด้านในหน้าอกครับเราก็ยังสามารถใช้ชิ้นส่วนระหว่างด้ามจับกับส่วนฐานมาติดกับรูสี่เหลี่ยมที่อยู่ตรงกลางฝ่ามือเพื่อใช้ในการถือได้ด้วยครับแล้วเราก็ยังสามารถนำ Boosted Rifle Strike Shield Magna Beam Rifle และ Laser Cannon มาติดตั้งตามส่วนต่างๆของ SRX ได้ครับแล้วก็มีการใช้ชิ้นส่วนจากกล่องของ R2 Powered เพื่อนำไปติดตั้งกับแกนฐานได้ครับโดยสรุปในความคิดเห็นของผมนะครับสำหรับขั้นตอนการรวมร่างสามารถทำได้อย่างง่ายแต่ภายใต้คำว่าง่ายก็จะมีบางส่วนที่ผมรู้สึกว่าหลุดง่ายอย่างเช่นการนำโล่ส่วนเกราะหัวไหล่เข้ามาติดกับส่วนพันท้ายเพื่อเปลี่ยนเป็นส่วนแขนเราก็มีการสี่เหลี่ยมระหว่างปากกระบอกปืนกับส่วนมือที่แอบหลุดง่ายหลังจากที่นำมาติดกับส่วนแขนหรือกระบอกปืนครับส่วนจุดขยับจะเน้นไปที่การใช้แกนหมุนที่เป็นแบบจังหวะจึงทำให้มีโอกาสหลวมได้ยากแล้วก็รับน้ำหนักได้เยอะแต่ตอนที่ขยับก็จะกลายเป็นจุดที่ต้องระวังเพราะถ้าเราขยับไม่ลงจังหวะอาจจะทำให้ข้อต่อเสียหายได้เราก็มีส่วนนิ้วมือทั้ง5นิ้วสามารถขยับได้อย่างอิสระเพื่อช่วยในเรื่องการโพสท่าครับแล้วก็หลังจากรวมร่างครั้งแรกทำให้ผมพบว่าโครงในต้นขาที่เป็นการใช้ข้อต่อเหล็กหรือ die-cast ที่เป็นเหมือนฟันเฟืองทำให้รับน้ำหนักของขาได้แต่การจัดสมดุลจริงๆต้องคอยสังเกตจุดขยับส่วนข้อเท้าแทนครับและถ้าใครเคยดูคลิปที่ผมเคยรีวิวลาย SMP ไปแล้วทำให้ผมสามารถสรุปง่ายๆได้เลยคือถ้าชอบสายโพสท่าขยับสนุกต้อง SMP แต่ถ้าเน้นเหล็กแน่นๆแต่ไม่เน้นโพสท่าหรือไม่มีเวลาประกอบก็ต้อง Riobot ครับหรือถ้าใครมีความคิดเห็นอย่างไรสามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับและถ้าใครชอบสไตล์ของผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ